สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาสอนถ่ายคลิปกันนะฮะ
เดิน ใช่เดินเดินนะคะ
ให้ ให้เงียบ
ไม่เงียบค่ะ
เนี่ยกดคำว่าวิดีโอหน้าจอตามนี้แล้ว
เราไม่ได้กดอะไรแบบนี้นะคะ
มาลีเงียบ นี่นะฮะแล้วก็หาหน้าจอที่มันเป็นแบบนี้แล้วก็กดติดตั้งนะ
แล้วก็ไม่หากระตุกอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็กดเปิดมาเลยเฮ้ย
ก็ กดเปิดอะไรไปเลยนะคะ
เงียบมาลี
ได้นะคะแม่
ของผมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ของท่านผู้ชมก็
แบบนี้เลยนะ
กดอันนั้นไปเรื่อยๆนะฮะแบบ
ไม่ได้กดอะไรไปเรื่อยๆแล้วค่ะไม่ได้กดเลยค่ะไม่ได้กดเลย
กดอันนั้นไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆนะฮะ
ไม่ได้กดเลยค่ะ
มาลี กดไปเรื่อยๆแบบ กดไปแล้วทีเนี้ยพอกดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมแต่ของผมมันถ่ายคลิปยังไงพอออกมาปั๊บก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วให้ท่านผู้ชมนะกดถ่ายคลิปนะฮะ
My gosh.
มันอยู่ตรงไหนวะไม่รู้นะฮะน่าจะอยู่ตรงคำว่า stop นี่แหละ นั่นแหละกดคำว่าถ่ายแล้วมันก็จะถ่ายได้เลย
แต่จะ
พอท่านผู้ชมถ่ายเสร็จแล้วก็กดไอ้สี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะฮะพอกดสี่เหลี่ยมๆโอเคเดี๋ยวผมจะบอกว่าสี่เหลี่ยมๆตรงไหน นี่นะฮะสี่เหลี่ยมๆตรงนี้ มันทำยังไงวะนี่ผมใช้งานไม่เป็น นี่นะไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้มันน่าจะเข้าเต็มพอกดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ มันน่าจะวาร์ปไป หน้านี้ใช่ไหมวะทุกคนเนี่ย เอ้ยไม่ใช่น่าจะไม่ใช่นะฮะแล้วก็วาร์ปมาหน้านี้แล้วทีนี้มันก็จะมีวิดีโอแบบนี้นะฮะแล้วทีนี้ให้เรากดออกจากแอปมานะฮะ แล้วเข้าไปที่ YouTube นะฮะ พอเข้าไปที่ YouTube เสร็จก็ กดกลางหน้าจอที่มันเป็นล่างสุดเลขบวกอะครับ
ขาไม่ดีเลย
อ่ะ นี่
ขาก็ปวดขา ก็มีขา
เอ้ย ทำผิดนะทำผิด
ขา
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ นี่นะฮะกดตรงกากบาทตรงนี้เลยนะฮะโอเคพอกดปั๊บแล้วก็กดคำว่าอัปโหลด นะฮะอัปโหลดตรงนี้
ให้เมนี่
เออกดยังนะฮะกดเลยปั๊บ
ก็เป็นไฟ
เอา มาแล้วนะฮะแล้วแล้วทีนี้มันก็จะมีวิดีโอของท่านผู้ชมมานะฮะ
แม่จะ
และทีนี้นะฮะท่านผู้ชมเอ่ออันนี้ผมขอสาธิตนะฮะ
เค้กใส่หอมจ้า
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงขอหาก่อนว่าเราคลิปไหนเอาหนึ่งเอาหนึ่งวินี่แหละ โอเคกดคำว่าถัดไปนะฮะ ที่มันจะเป็นด้านบนสีขาวๆนะฮะ
ค่อยเอาทีหลังนะจ๊ะ
เออเออ ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ไปก่อนนะจ๊ะ
นี่ฮะแล้วมันก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะแล้วเราก็ตั้งชื่อคลิป
แม่คะ
ก็ได้นะฮะ โอเค
หนูกินค่ะ
ทำ
ขอต้มก่อนนะ
เล่น เล่น
หนูกินนะคะ
เล่น แล้วก็อันนี้คือคำอธิบายหรือใส่ลิงก์อะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ปรับเป็นสาธารณะนะฮะคนทุกคนจะได้ดูได้นะฮะ อ่ะแค่นี้แล้วก็กดเขาว่าเอ่อมา
วันนี้ค่ะแม่ใส่แค่
นี่กูสอนไปสามนาทีได้แล้วเนี่ย กดเขาว่าถัดไปตรงนี้นะฮะ
ไม่ใช่กินแครอท
อ่ะ กดไปเลย
จะอ้วกเลยเหรอ
ปั๊บ แล้วก็กดคำว่า อัปโหลดนะฮะ กดคำว่าอัปโหลดปั๊บ เห็นไหม
แม่จะ
วิดีโอเราก็จะอัปโหลดนะฮะ แล้วก็กดคำว่าคลังวิดีโอนะฮะ ถามว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวสอนนะฮะ สำหรับใครที่อ่านหนังสือไม่ออก
แม่
นี่ฮะ จะอยู่ตรงนี้สีฟ้าตรงนี้ แล้วนี้ก็กดคำว่าวิดีโอของคุณที่มันขึ้นเป็นสีฟ้ากดไป ปั๊บ เอ้ย แบบ ปั๊บนะฮะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็รอวิดีโอเรานะฮะ พอมันโหลดเสร็จเราก็เข้าไป นี่นะฮะ แค่นี้
กินแค่เป็นฟราย
แค่นี้นะฮะ ถ้าผมสอนผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้ย ท่านผู้ชมครับ สำหรับใครที่เพิ่งทำช่องเลยเดี๋ยวผมจะมาสอนเปลี่ยนชื่อช่องคุณนะฮะ โอเค ขั้นตอนแรกให้ผมเข้าห้องชุมชมมา เอ้ย ก็กดไปอันใดอันนึงก็ได้ ปั๊บ นี่ฮะ กดมาช่องตรงนี้แล้วมันก็จะมีอันนี้อยู่ เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้นะ
อ้าวทำไมลูกเล่น
เอาไอเวนนี่ออกก่อนก่อน เนี่ย เนี่ยที่มันเป็นดินรูปดินสออะ ไหนท่านผู้ชมกดไปปั๊บ เห็นไหมอะไรตรงนี้มันก็ ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าชื่ออยู่ฮะ
เนี่ย
เนี่ยฮะ
กินเถอะ
ชื่อตรงนี้นะฮะ
ลองกินอันนี้ก็แล้ว
นี่นะ ให้เรากดตรงอัน อันนี้นะฮะ เอ้ย เอ้ย นี่
ลูกทำไมมันอ้วนแบบ
ให้เรากดมาตรงรูปดินสอนะฮะ กดปั๊บ แล้วเราก็จะตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วเราก็กดตรงว่าตกลง แค่นี้เราก็จะตั้งชื่อได้แล้ว แล้วทีนี้คำว่าความบันเทิงเนี่ย ก็กดเหมือนเดิมครับ กดรูปอันนี้
ก็ไม่ลองกิน
กดรูปดินสอนะฮะ แต่ผมจะเขียนแบบนี้แหละ โอเค สำหรับการเปลี่ยนชื่อช่องเนี่ย เราเดี๋ยวเราจะมาสอนกัน เฮ้ย การเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ช่องเรากด นี่นะฮะ สองนี้กดอันใดอันหนึ่งนะฮะ ผมจะกดตัวนี้เลยกันปั๊บ นะ แล้วทีนี้เนี่ย เราเนี่ยจะถ่ายรูปของเราก็ได้นะฮะ แบบมันถ่ายรูปแล้วก็มาใส่ แต่ผมจะแนะนำให้ว่า เอ้ย มา ผมจะแนะนำให้คำว่าเลือกจากรูปภาพของคุณนะ
ก็จะหอม
เนี่ย ผมก็จะมีรูปภาพนะฮะ แบบนี้เลย แล้วก็กดตรงนี้ กดอันไหนก็ได้ แล้วทีนี้ก็กดคำว่า บันทึก นี่ เอ้ย นี่นะฮะ บันทึกอยู่ตรงนี้ เอ้ย เอาใหม่ ไม่ต้องทำลูกศรวงกลมละ ทำลูกศรจีดีกว่า นี่นะฮะ สำหรับว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ มันอยู่ตรงนี้
เนี่ย
นี่นะฮะ มันจะอยู่คำว่าบันทึกตรงนี้แล้วก็กดไปแค่นี้ ก็ได้แล้วนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
นะคะ